ผ้าหมี่ขิดนะคะ เป็นผ้าทอพื้นเมืองของไทย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยนิยมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศ และคำว่าหมี่เนี่ยหมายถึงการมัดเส้นด้าย เพื่อย้อมสีในลวดลายต่างๆ ก่อนนำไปทอ และขิดเนี่ยหมายถึงการยกเส้นด้ายพิเศษขึ้นมา ให้เกิดลวดลายในขณะทอนะคะ โดยลักษณะเด่นของผ้าหมี่ขิดเนี่ย 1. การทอลายสองแบบหมี่คือการมัดลายด้วยเชือกหรือวัสดุอื่นๆ ก่อนย้อมสี ขิด คือการเพิ่มลวดลายในระหว่างทอค่ะ 2. นะคะ ลวดลายมักมีลวดลายที่ละเอียดและสวยงาม เช่น ลายดอกไม้ ลายสัตว์ หรือลายเรขาคณิต 3. สีสัน ใช้สีจากธรรมชาติ เช่น คราม เปลือกไม้ ดินแดง หรือสมุนไพรค่ะ
วิธีการใช้ผ้าหมี่ขิดนะคะ ผ้าหมี่ขิดส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เส้นใยฝ้ายมากกว่าเส้นใยไหมค่ะ โดยการนำมาทอเป็นผ้าขิด เพื่อใช้สำหรับการใช้สอยต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการตกแต่งบ้าน เช่น ผ้าม่าน ผ้าคลุมโต๊ะ พรม จะใช้เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ ในด้านของงานประเพณีแล้วก็พิธีการต่างๆค่ะ เช่น ชุดประจำชาติที่มักจะตัดเย็บให้เป็นชุดไทย ผ้าขิดเนี่ยก็ยังนิยมใช้มาถวายผ้าสำหรับพระสงฆ์ด้วยค่ะ การใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ผ้าห่ม ปลอกหมอน เสื้อผ้า เสื้อคลุมไหล่ กระเป๋า นอกจากนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นของฝากหรือว่าของขวัญพิเศษในโอกาสต่างๆก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ย ยังมีการทอผ้าลายขิดด้วยฟืมหน้าแคบ เพื่อใช้เป็น หัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นค่ะ
ภูมิปัญญา หมายถึง ความรู้ ความสามารถ ทักษะ หรือวิธีการที่เกิดจากประสบการณ์ การสั่งสม หรือการเรียนรู้ของบุคคล หรือกลุ่มคนในชุมชน ซึ่งได้รับการถ่ายทอดและพัฒนาต่อเนื่องกันมาในบริบทของสังคม วัฒนธรรม และธรรมชาติของแต่ละพื้นที่
หากพูดถึงผ้าหมี่ขิดนะคะ ผ้าหมี่ขิดก็เป็นอีกภูมิปัญญาท้องถิ่นหนึ่งค่ะที่มีคุณค่าที่ควรจะสืบต่อ อีกทั้งผ้าหมี่ขิดนะคะ ก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การที่เราจะทำผ้าหมี่ขิดได้แต่ละผืนนั้นนะคะ จะต้องพึ่งพาความชำนาญ การฝึกฝน ความอดทน แล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ
การอนุรักษ์ผ้าไหมหมี่ขิด เป็นการรักษาและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชน โดยเฉพาะกับภาคอีสานของประเทศไทย ผ้าไหมหมี่ขิดเป็นผ้าไหมที่มีลวดลายที่เกิดจากกระบวนการการทอผ้าที่ซับซ้อนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลวดลายบนผ้ามักสะท้อนถึงความเชื่อ วิถีชีวิต และธรรมชาติในชุมชน แนวทางการอนุรักษ์ผ้าไหมหมี่ขิดมีดังนี้ค่ะ 1. การสืบทอดภูมิปัญญา การส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่รู้จักการผลิตและการออกแบบลวดลายค่ะ 2. การพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ การนำลวดลายดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้ในสินค้า หรือของใช้ประจำวันเป็นต้นค่ะ 3. การสร้างมูลค่าเพิ่ม การสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นการสร้างเรื่องราวที่เกี่ยวกับผ้าไหมหมี่ขิด เช่น การบอกประวัติความเป็นมาของผ้าไหมหมี่ขิด การจัดนิทรรศการค่ะ 4. การสนับสนุนชุมชนผู้ผลิต การสนับสนุนชุมชนผู้ผลิตนะคะ คือการสนับสนุนให้การรวมกลุ่มของช่างทอผ้าในชุมชนเพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะ 5. คือการส่งเสริมการตลาด การใช้ช่องทางออนไลน์ เพื่อขายสินค้าและประชาสัมพันธ์ค่ะ เพื่อผลักดันให้ผ้าไหมหมี่ขิดไปสู่ระดับโลกและสากลได้ค่ะ
การอนุรักษ์ผ้าไหมหมี่ขิด ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไหมหมี่ขิดจากผู้สูงอายุ หรือผู้เชี่ยวชาญสู่คนรุ่นใหม่ เช่น การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อป 2. การสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น ส่งเสริมให้ชุมชนที่มีการทอผ้าไหมหมี่ขิดผลิตสินค้าและจำหน่าย เช่น การจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนงบประมาณหรือจัดหาตลาดจำหน่าย 3. การพัฒนาและปรับตัว ประยุกต์ลวดลายผ้าไหมหมี่ขิดให้เหมาะสมกับยุคสมัย เช่น การออกแบบเสื้อผ้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีช่วยในการปรับปรุงคุณภาพการทอ 4. การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ จัดนิทรรศการผ้าไหมหมี่ขิดในงานวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ที่มีการผลิต 5. การบันทึกและอนุรักษ์ข้อมูล บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับลวดลายการผลิต และภูมิปัญญาในการทอผ้าในรูปแบบเอกสารหรือสื่อดิจิทัล จัดตั้งพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไหมหมี่ขิด